ไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุฑาเสนาประเสริฐค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกูค่ะวันนี้หนูจะมาทำไอติมค่ะหนูจะมาสาธิตวิธีใส่ก่อนค่ะ
มีสีอะไรบ้างคะ
มีสีเขียวค่ะ green สีชมพูค่ะ pink สีเหลืองค่ะ yellow สีส้มค่ะ orange เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้จะมาใส่นมกันค่ะ ที่ค่อยๆค่ะ วอหก
ยกเลยค่ะยกเลย
อ๋อ พอแล้วค่ะ
ก่อนแล้วชิเอาออกยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
โอเค
ใส่ช่องอื่น
ใส่ช่อง สีเหลืองค่ะ
โอเค อ้าวอันต่อไปค่ะ ชู
หนูกลัวเต็มอ่ะ หนูกลัวไม่หมดอ่ะ
เอาเลยครับกี้
น่าจะพอแล้วค่ะ
ฮะ
มัน
เอางั้นใส่ช่องด้วย พ่อ อันนี้
ลดอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเอาช่องนี้นะ
ต้องใส่ก่อน
เดี๋ยวสิคะ
ต้องใส่
รอแป๊บนึงนะ
ต้องใส่ จะมี3อันแล้วใช่ไหม ใส่1อันมีใส่สมมติว่าเราใส่1อันมันมี3อัน อันนี้ด้วย ไม่ได้ใส่ เทหมดเลยเพราะไม่มีช่องอื่นแล้ว ถ้าที่เหลือมัน ที่เหลือมันมีอยู่หนูจะกินได้หมด นี่ค่ะ
ค่ะอันนี้เหลือ ยังต้องใส่อีกหน่อยนะ ชือ
ไม่เต็มถุงนี้นะเอาไว้เท่ากับอันอ้าว
โอเค
เช็ดตรงนี้ด้วย
โอเค
เช็ดตรงนี้ด้วย
อ้าวเก็บเลย
เสีย กรีนสีเขียว
ฮะ ถูกไหม
เอ๊ะ เอา
กลับด้านปะคะ อยากอี้ อร่อยไหม
อร่อย
เสียบเข้าไปไหม
อัน นี่ แล้วก็สีชมพูสุดท้าย พิง เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่าง
เสร็จแล้วก็เอาไป
แช่ตู้เย็นค่ะเดี๋ยวเรา
แม่เอาไปแช่ตู้เย็นให้อุ้ยกูดหกแล้วค่ะลูก
ไปดู ด้านล่าง
ไม่ต้องยกไม่ต้องยก
แช่ตู้เย็นนะคะ
เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นค่ะ
ต่อไปเป็นแช่ตู้เย็นค่ะ แต่ตอนนี้ระหว่างรอ ดื่มนมมีประโยชน์ไหมคะ
มีค่ะ มันเหลือป๊าป๊า
ค่ะ